คนทุกคนเนี่ยมันมีคู่นะ แล้วคู่เนี้ยจะอยู่อีกกี่ปีกี่ปีกี่ปีมันในดวงมันก็มีบอก อยู่แล้วทุกข์ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วเป็นอย่างไรมันก็มี ในดวงเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็บอกได้นะว่าดวงเนี้ย มีคู่ชีวิตแล้วจะต้องไม่จากเป็นก็จากตาย เขาเรียกว่าดวงแม่ม่ายก็มี มันคือการอ่านวิบากกรรมของแต่ละคน อ่านวิถีชีวิตของแต่ละคน การดูโหราศาสตร์มันคือการอ่านแผนที่ชีวิต แต่คนที่อ่านเนี่ยจะพูดอย่างไร คราวนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่าในทุกคนเนี่ยมีคู่ชีวิตเป็นของตัวเอง อย่างนัดอย่างเงี้ย พอนัดใช้ศาสตร์เนี่ย นัดใช้ศาสตร์7ตัว9ฐานเนี่ย ในดวงนัดได้บอกเลยว่านัดเนี่ยมีคู่ชีวิตเป็นผู้หญิง อยากให้เชื่อว่าเรามีคู่ชีวิตที่ดีได้ค่ะ ถามว่ามันมีไหม คู่เวรคู่กรรมมีไหม คู่บุญคู่บารมีมีไหม มี บางคนเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน แต่จะต้องมา เรียนรู้ ตามหลักของ จิตวิทยา โหราศาสตร์สายปัญญา การที่เราเจอคู่ชีวิต ที่ทำร้ายกันและกัน มันคือบททดสอบ ที่เราอะมาเรียนรู้ว่าเราจะให้อภัยเขาได้หรือไม่ เราจะผ่านบททดสอบนี้ได้หรือเปล่า เราจะให้อภัยแล้วเราจะเข้าใจตัวเขา และเราจะวางมันได้ไหม เราจะเป็นคนวางมันแล้วเดินออกมาได้ไหม หรือฉันจะยึดเขาแบบนี้ต่อไป เพื่อให้ได้อะไรบางอย่าง แล้วฉันจะยอมทุกอย่าง แต่ฉันทุกข์นะ แต่ฉันจะยอมสิ่งนี้เพื่อลูก แม่นัทก็เป็นคนหนึ่งที่ยอมเพื่อลูกเหมือนกัน แต่นัทบอกกับแม่นัทว่าแม่ไม่ต้องยอม เลือกชีวิตของแม่เถอะ ทุกวันนี้แม่นัทก็เลือกชีวิตของแม่ลันลาไปเลย มันก็เป็นแบบนั้น แต่คราวนี้นัทอยากจะบอกกับทุกคนว่าคนเราเกิดมาเลือกได้ เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และให้อภัย เราเกิดมาเพื่อเข้าใจและปล่อยวาง มันคือบททดสอบของชีวิตค่ะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ อย่าไปถึงขนาดว่าไม่เผาผี กรวดน้ำคว่ำขันอะไรขนาดนั้น มันก็เป็นเวรกรรมวิบากกันผูกกันไป ผูกกันมา ผูกกันไป ผูกกันมา สุดท้ายหน้าที่ของเราไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดี ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาก็ดี เราเกิดเป็นลูก พ่อแม่ทำร้ายจิตใจเรามาก เจ็บช้ำน้ำใจกับจากพ่อแม่มาก ไม่ได้อยากเรียกเขาว่าเป็นพ่อ ไม่ได้อยากเรียกเขาว่าแม่ แต่ความเป็นลูกอะถ้ามันไม่ดีมันคือความกตัญญูถ้ามันไม่ดีมันคืออกตัญญูใช่ไหม เราก็จะคิดแบบนั้น สุดท้ายนะอยากให้ทุกคนมองแค่ว่า พ่อกับแม่ก็มนุษย์ พ่อกับแม่ก็คน เขาก็ต้องมีรักโลภโกรธหลงในใจเขา เขาก็มีแพทเทิร์นชีวิตที่เขาเห็นที่เขาเรียนรู้มาแบบที่เขาเห็น เขาก็คน เขาไม่รู้หรอกว่ามันผิดหรือถูก แต่นี่คือสิ่งที่เขาเห็นว่ามันถูกต้อง ว่ามันชีวิตเขาเป็นแบบนั้น ฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือยอมรับให้ได้ แล้ววางให้ได้ มันยากค่ะ แต่ถ้ามันยอมรับได้ แล้วถอยออกมา บางครั้งบางทีอยู่ไกลกัน ดีกว่าอยู่ใกล้กัน บางครั้งบางทีอยู่ใกล้กัน มันยิ่งทำให้แย่ อยู่ไกลกันมันดีกว่า สิ่งหนึ่งคือมันเจ็บปวด แต่เราต้องยอมรับและเข้าใจ แล้วเมื่อไหร่ที่เราเจ็บกับมันมากๆ มันจะวางได้ การที่เราบอกว่าวางให้ได้ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะทุกคน มันต้องเจ็บให้มากพอ แล้วมันจะวางได้เอง กว่านั้นจะมาขนาดนี้นะก็เจ็บเยอะค่ะ แต่นะพูดไม่ได้แค่นั้นเอง ทุกคน คนที่ success คนที่เขาสำเร็จเขาก็เจ็บมาเยอะ คนที่เขารวยเขาก็เจ๊งมาเยอะ ฉะนั้นวันนี้เขารวยแล้วเขาถึงพูดได้ สมัยก่อนเนี่ย คนที่จะมีอำนาจคือคนที่มีพลัง คนที่เก่ง แต่ปัจจุบันเนี่ย คนที่มีอำนาจคือคนที่มีเงินใช่ไหม ฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือเรามองเงินว่าเป็นอำนาจ แต่สิ่งหนึ่งถ้าใจเราอ่ะ มันยังมีความอยากเมื่อไหร่ ใจเรามันโลภเมื่อไหร่ เราก็จะทุกข์กับมัน แล้วเราก็ยังไม่รวยเมื่อนั้น ถ้าใจเราเบาได้ เดี๋ยวเงินมันจะมาค่ะ เชื่อนะเถอะ สุดท้ายทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นสิ่งแค่สมมุติ สมมุติว่ามีสิ่งนี้ สมมุติว่าเราเจอแบบนี้ แล้วเราจะผ่านมันไปได้ไหม
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ